สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุบุโซนครับมื้อนี้เอาทิลามีโอกาสดีครับมาเยี่ยมค่าย JB เนาะครับเนาะ อยู่พุทธมณฑลสายซีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาที่ผ้ายางเบิ่งก่อนเด้อบรรยากาศเป็นไรแน่อยู่ค่ายปัจจุบันครับพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวจังใดก็จังว่ากัน เดี๋ยวเอาที่ผ้ายางเบิ่งค่ายไปก่อนครับพี่น้องครับ ตามไปเลยครับ ครับผมนี่ยางลงมากก็สิเจอ สถานที่ <laughs> ก็ยังปกติดีคือเราครับพี่น้องครับ พื้นที่ นั่งดิ่งกันย่ำมือแรงครับกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เตาเผาถ่านชาโคนะครับเนาะพอดีอาจารย์พลบุยูมันมีภารกิจตั้งจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เอาที่ลายจัดการให้เพิ่นได้อยู่นี่ครับพี่น้องโอ้ยาวกับหกครับพี่น้องเลย เอาเดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆครับตามไปครับพี่น้องครับ นี่มันยังคอกหมูบ่โอ้เบิ่งหมูครับพี่น้องโอ้ยังอยู่ครบโอ้ใหญ่เบิดแล้วต้นนี่แหม หมูน้อยใหญ่เบิดแล้วครับพี่น้องโอ้กำลังงามๆเลยสี่โตตัวหนึ่งเพิ่นไปแล้วเพราะฉะนั้น สี่ห้าโตเดี๋ยวอยู่ห้าโตพี่น้อง ก็อยู่กับครอบครัวเพิ่นล่ะ ครอบครัวเจบี <laughs> โอ้ยมันเป็นตาหากว่าพี่น้อง อยู่ค่าย JB พี่น้องมันยังอยู่ครบคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่เป็นอยู่ ตามธรรมชาติเย็นดีครับบรรยากาศเย็นดี สุ่มไผ่งามครับพี่น้อง สิพาอย่างไปเบิ่งไปทางกระต๊อบหมดแล้วครับพี่น้องของบ้านพัก อัน บ้านพักไอ้อย่างเขาเอิ้น <laughs> บ้านพักสาวเมินเหรอ <laughs> พี่น้องเอา นี่เตียง นั่งดิ่งเล่นย่ามกลางเว้นครับก็ยังอยู่คือเก่า นี่เพิ่นจัดไหมครับพี่น้อง อุ้ยอันนี้มันเอียงนี่โอ้เพิ่นมาให้ท้ายเนาะตัวนี้ อันนี้เป็นหน่อไม้เนาะกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้กำลังงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวอันเอาทีลากลับไปก็สิอาจจะขอเจเพิ่นไปนํพี่น้อง <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นสาคือเก่าเด้อแต่คือตะกี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าอันต้นโกกมันขึ้นถ่วมแน่ว่ามีคนดูแลมันไหนครับพี่น้อง โอ้นี่บกม่วงก็กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม โอ้ยหญ้าขึ้นท่วมหมดแล้ว โกกบักนาวก็ อยู่ทางไหนแน่บ่เดี๋ยวเอาดิคอยท้ายเบิ่งให้เนี่ยนะ นี่ครับบรรยากาศเนาะ นี่ครับกระท่อมสาวเมื่อเฮา <laughs> กันยังอยู่ปกติครับพี่น้อง โอ้ยขอไฟก็งามทั้งผลครับปุ่นบักนาวก็กำลังงามพี่น้องเห็นปะ กำลังงามพี่น้องแต่ว่าหญ้าสิหกแน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิย่างข่อยเบิ่งท่อมเฮาเป็นได ก็อยู่ปกติครับพี่น้องก็ยังอยู่คือเก่า ครับ ที่นอน อาจารย์ต่ำวังดูก็ยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็คิดฮอดเราอยู่อาจารย์ต่ำวังดูบ่ฮู้ว่าเราไปจังไดซุมื้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ข่าวข่าวอิหยังเราเลยไปอยู่กินจังไดแน่ก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง สำหรับบ่อนี่ก็จะมีปลาหลายครับพี่น้องตัวนี้ ผักอิหยังก็สิบ่ขึ้นครับ นี่เป็นห้องนุ่มๆเพิ่น ห้องชายโสดเพิ่นพี่น้อง สะอาดสะอ้านดีนอนเว้นดีครับพี่น้องนี่ห้องน้ำชายโสด <laughs> โอ้ยเนาะ มีเปลไม่หยังนอนอย่างดีพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศดีคือเก่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ยังดีคือเก่า โอ้ยนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศดีคือเก่า ทางพุ่นก็เป็นของคอกไก่ของอัน ใช่ขวัญ104เพิ่นแต่ว่าตอนนี้เพิ่นออกไปเฮ็ดงานแล้วครับเฮ็ดงานอยู่ข้างนอก อยู่ น้ำหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานสักลาย ใส่ศิลปะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งกันกบบักนาวพี่น้อง โอ้ยนี่ ไปกระท่อมต้นนี้ก็หญ้าท่วมแน่แล้วพี่น้องท่วมเติบหนึงหมดละ <laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้อง เอาที่ลาวบ่ได้เขามาโดนหรอกครับพี่น้องแต่นี่แหละ <coughs> ข้าอยากงานทั้งหม่องเฮ็ดงานอยู่พี่น้องจะมีต้นบักนาวครับ ต้นบักนาวก็เริ่มสิใหญ่แล้วครับ เริ่มสิเป็นต้นเป็นดอกเป็นหยังหรอก็สิมีหน่วยไม่หยังให้เก็บเกี่ยวแล้วครับต่อไปนี้พี่น้อง โอ้ เอาที่ลาพาชมสวนค่าย JB แล้วพี่น้องเด้อ บ่ได้หลังจากบ่ได้มาโดนหรอกพี่น้อง สิหกแนงสิแหละครับพี่น้อง ขอบคุณครับ นี่บ่อปลา ถ้าบุญจะเป็นกระท่อมครับหญ้าเริ่มสิท่วม <laughs> โอ้เอาเบิ่งกันแบบยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ทั้งพี่หญ้าก็หกคักแล้วครับ ไปบ่ได้หรอก หญ้าปิดทางพี่น้องไปหากกทางกกผมสาหมองเป็นทายทำคลิปวิดีโอดีๆครับพี่น้อง นี่เป็นกกกล้วย ทางพุ่น ก็สิย่างเบิ่งได้ซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้อง หญ้ามันหลายแห้ง มันเป็นหนาฝนเนาะหญ้ามันก็ขึ้นแห้งครับหญ้ามันก็มาไว้มาถ่วมกกของหน้ากกหยังสิพี่น้อง มันต้องมีการดูแล มีการเบิ่งแย่งมันตัวพี่น้อง มันจังสิเป็นสุอันนี่ให้ได้ โอ้ หกแห้งพี่น้องหลังจากเอาที่หลาไปได้มาโดนแล้ว เนี่ยเนาะ <coughs> หก ขึ้นเห็น พอเห็นหอดบ่อหอดหยังเลยพี่น้องเลย โอ้ยทางไป ครับ บ่อปลาที่เคยมาสูบตอนสมัย ปีที่แล้วบ่แม่นบ่ ทางพี้ก็จะเป็น โอ้ กกบักนาวงามแล้วเด้อพี่น้อง ทางพี้แม่นบ่ ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง เริ่มสิมี นี่แล้ว แต่ว่าหญ้ามันสิหกแฮงแน่อยู่ ต้องมีการมาดูแลอีหลีจังซี่ เป็นสวนเป็นนี่ครับ เห็นบ่ กกบักนาวงาม กำลังขึ้นงามเลย เอา มาที่นี่ อาวทิดหล่าก็เดี๋ยวประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศอยู่ค่ายซื่อครับ อยู่สวน JB ครับ กระท่อมก็สิมีคนมานอนอยู่คือเก่าล่ะครับพี่น้อง สำหรับกระท่อมเฮาก็ได้ เดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อนเป็นจังไดแน่ข้างใน ที่นอนอิหยังก็ยังอยู่ปกติบ่ หลังจากไทขวัญเพิ่นแหกไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ โอ้ มีพี่น้อง มีคนนอนอยู่ ครับผม เกิดบรรยากาศอยู่ประมาณนี้พี่น้องเด้อ นี่ในบ้านนั่นกระท่อมสาวเมินพี่น้อง <laughs> เอา ก็สิออกไปเบิ่งข้างนอกบัดนี้ กับบรรยากาศอยู่ค่ายก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่าย JB Record Channel เฮาก็สิประมาณนี้ครับ หลังจากมันเข้าสู่หน้าฝนเนาะ หญ้ามันก็ขึ้นไว มีคนดูแลมันก็สิ อันพ่อเบิ่งแยงได้อยู่นะ ตอนนี้มัน อาจารย์เราก็ติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดหลาย เราก็บ่ได้เบิ่ง ก็สิ มันก็ต้องมีคนดูแลล่ะครับ มันยังสิเป็นตาเบิ่งสวนเนาะ เป็นสวนเนาะ ทางปุ่นก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หมู หมูเนาะเฮาไป โอ้ยเนาะ มากินข้าวง่ายแล้วไป <laughs> ตัวใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวกันบ่สุกตัวแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็หญ้าขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งผลเป็นทั้งค่ายครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้อาวทิดหล่าเสียวประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์อาวทิดหล่านำแน่ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เมีย <laughs> ย่างตากแดดเมียก็เลย เอา อาจจะเว้าสั่นๆ หัวแน่พี่น้อง <laughs> อย่าลืมเป็นกำลังใจให้อาวทิดหล่า JB Channel นำเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว สำหรับที่นี่สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ